อุ๊ยเกิดอะไรขึ้นกันไม่รู้
สร้างเฮาอยู่
สัปดาห์ที่เท่าไหร่แล้วเนี่ย <laughs> สัปดาห์ที่เท่าไหร่ก็ช่าง วันนี้ก็จะเป็นสัปดาห์แรกที่ทหารใหม่จะได้พบกับญาติจากทั่วสารทิศก็จะมาเยี่ยมบรรยากาศจะเป็นอย่างไร เดี๋ยวเราไปชมกัน ไป
มาจากศรีสะเกษ
ไม่เคยนั่งรถแบบทรหดขนาดนี้ มาลงสระบุรีแล้วต่อรถมานี่อีก
อ๋อ
ศรีสะเกษไกลอยู่นะ
อ่า
จังหวัดลำปางค่ะสุรินทร์ค่ะ
ว้า ว สวัสดีเจ้า
เจ้า ครั้งแรกที่มาอยู่คือเป็นห่วงสุดๆเลย
ฉะเชิงเทราฉะเชิงเทรา
อืม วันนี้มาเยี่ยมใครครับ
น้องค่ะ
ไม่รู้ว่าน้องจริงหรือเปล่านะ
ไม่ได้เจอมาเป็นเดือนแล้ว
ได้คุยกันบ้างไหมในช่วงระหว่าง
คุยค่ะ ที่เขาให้โทรกลับก็ได้คุย
อ่า
มีโทรคุยมาอาทิตย์ละครั้ง
คุยคุยกับพ่อแม่ค่ะ
อ่า
ได้จะได้เห็นหน้าหลานแล้ว
อืม
ดีใจมาก อุ้ยคุณแม่จะร้อง
เออดี
ไม่ร้องหรอก
<laughs> ไม่เจอกันกี่เดือนแล้วครับ
วันที่สามมันมาวันที่สามเป็นห่วงเหมือนกันแน่นอน
การที่เขาฝึก
ใช่
ตลอดเวลาหนึ่งเดือน มีการพัฒนาเปลี่ยนแปลงจากคราบของพลเรือนมาสู่คราบของทหารใหม่ ให้กับผู้ปกครองได้รับชมกัน
ค่ะ
ครับจะเป็นอย่างไร เดี๋ยวเราไปชมกัน ไปเลย
ทางระยะที่เป็นการไพ่เขานะครับระยะที่ ก่อนน้ำเงินใช้ครับแดงใช้ก่อนยังไงต่างคนต่างเตะกันนี่ครับปัดซ้ายปัดขวายุกกันครับตีเข้าไปยังไงครับยังไงครับดูดิดูดิดูมวยพม่าดูอุ้ยพม่าใส่ไทยกับใส่ฝรั่งกับใส่นี่กับใส่ดูบ้าหมีครับยังไงครับยังไงครับอุ้ยโอกหน้าอกยังไงครับโดนสับศอกสับ
จบไปแล้วกับการแสดงของน้องๆทหารนะคะ หนูชอบท่านี้สุดเขานะ สร้างเฮายุใส
วันนี้เกิดความประทับใจว่าน้องๆพลทหารเนี่ยก็มีระเบียบวินัยมากขึ้น
ใช่ค่ะ
ญาติๆพี่น้องที่มาเยี่ยมชมวันนี้ก็เกิดความประทับใจ
ใช่ค่ะ
นะครับและตอนนี้มาฟังน้องพลทหารร้องเพลงกันดีกว่า
คนนาเลี้ยงมาจนใหญ่
อุ้ยเกิดอะไรขึ้นไงไม่รู้
อะไรก็ไม่รู้ค่ะเยอะแยะ
สังเกตดูนะครับ คนนี้จะเขินหนัก ก็หวังว่ามันจะมีสักวันที่เป็นของเรานะ
ไม่รีบค่ะ ไม่รีบนะคะ
<laughs> ก็หวังว่าทุกๆท่านจะชอบคลิปของเรานะครับ อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe ด้วยครับ ออนทัวร์รั้วทหารก็ขอลาทุกท่าน พบกันใหม่ใน อี พี ถัดไปนะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ บ๊ายบาย